สวัสดีครับ ยินดีรับสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งครับ เย่วันนี้ตามคำที่ผมบอกครั้งที่แล้ว เราจะทำห้าเขาครับห้าเขาดำ deck ห้าเขาดำแบบอันใหม่ที่บิวมาคือดีมาก ดีงามพระรามสี่ ดีจริงอะไรจริงครับ สุดสุดจริง เล่นง่ายเล่น อ่าจะบอกว่าไม่ง่ายเท่ากับบันดากอนบันโซเล แต่เล่นสนุกไม่แพ้กัน แถมเผลอๆผมชอบชอบมากสนุกกว่าเดิมครับ ถ้าชอบเล่นห้าขาวอยู่แล้วผมว่าของของใหม่มาเนี่ย ดีมากครับ ดีจริง เริ่มกันเลยดีกว่าครับ บัดดี้แน่นอนครับ เราใช้มุกเกนดำครับ สุดยอดมังกรห้าเขามุกเกนดำ สุดยอดมังกรห้าเขาผู้ใหญ่มุกเกนดำไซส์สองเจ็ดพันหกพันสองขีอมนิหลอดครับ ไม่สามารถ call ช่องกลางได้ call cost เอา top deck เข้า gauge เอ้ย top deck เข้า soul ใส่สอง gauge ครับ skill เมื่อมันโดนเจ็บเลือด เมื่อความเสียหายได้รับความเสียหายเราจะ ยิงมอนของคู่แข่งหนึ่งใบ และได้รับเลือดหนึ่งครับ เลือดเราจะคืนมาหนึ่ง double attack soulguard ครับ เป็นมังกรแดงแล้วก็มังกรเกาะเหล็ก แน่นอนครับ เป็น buddy buddy ของเราแถมเป็นหน้ากล่องให้ด้วย ไม่ต้องคิดครับสี่ใบง่ายๆ อันนี้ buddy rare นะฮะ ต่างกันที่โอ้ต่างกันที่ แค่นี้ แล้วก็ตัวหนังสือแค่นี้เองครับ ต่างกันกับธรรมดากับ buddy rare ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ใส่ครับ แถมตอนนี้เราใส่ดำแค่สี่ใบ เราสามารถ search ได้รัวๆแล้วก็เล่นได้ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีให้ดูนะฮะ แน่นอนครับ deck ห้าเขาตอนนี้ นอกจากดำที่สำคัญแล้วครับ ถ้าไม่มีใบนี้มันจะเล่นได้มันจะเล่นยากมากครับฮักไคผู้ใช้พายุไฟครับ หกพัน หกพัน สองคีไซส์สามครับ เมื่อ call cost ครับ top deck เข้า soul แล้วก็จ่ายสอง gauge ครับ เมื่อมันลงเมื่อ skill ครับ เมื่อเราเจ็บเลือด เราจะได้หนึ่ง gauge แล้วก็หนึ่งเลือด และถ้าอยู่ใน turn ของเราครับ เราจะได้หนึ่งจั่วด้วย และเราจะ call monster ห้าเขาหนึ่งใบครับ monster ที่มีคำว่าห้าเขาหนึ่งใบ โดยจ่าย call cost และ monster ตัวนั้นจะกลายเป็นไซส์ศูนย์ทำสามารถทำได้ turn ละครั้ง ต่อใบนะฮะ turn ละครั้งต่อใบ เพราะฉะนั้นมันมันไม่ติดชื่อ skill มันจะเอามันเรียกกับ ดันเรียกกับดำ เรียกกับ เทนบุ เรียกกับตัวมันเองก็ได้ เก่งมากเลยเสกให้เพื่อนกลายเป็นไซส์ศูนย์ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราปูสนามได้เราสามารถปูสนามที่มีไซส์สาม ไม่ใช่สิ ที่มี monster size สองกับไซส์สามสามตัวพร้อมกันได้ แล้วมันจะตีหก wave เก่งมาก แนะนำว่าถ้าจะเล่นห้าเขาต้องมีใบนี้สี่ใบ ต้องมีฮะ must have เลยใบนี้ สี่ใบครับ อันนี้ใบใหม่เหมือนกันครับ ปู่เทนบุ สุดยอดมังกรห้าเขาผู้เกี้ยวกาดผู้กาดเกี้ยวเทนบุครับ ไซส์สามครับ เจ็ดพัน เจ็ดพัน สามขีสามขีนะฮะ เทนบุ อมนิลอดครับ call cost top deck หนึ่งใบยัด soul แล้วก็จ่ายสอง gauge เหมือนกันครับ call cost สามตัวเหมือนกันหมดเลย skill เก่งมากเลยครับ ปู่ร่างใหม่ เมื่อมันเข้าสู่สนามหรือว่าเราเจ็บเลือดครับ มันจะยิงมอนทุกใบของคู่แข่ง ท้าย turn ละครั้ง เก่งมากเลย deck นี้เราเจ็บเลือดกันรัวๆอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง สองใบครับ หรือถ้าใครรักปู่ก็ใส่สามก็ได้ แต่ผมใส่สองพอ เพราะยังไงผมเน้นยืนดรัมเป็นหลัก ถ้ากลัวดรัมไม่ขึ้นก็มีใบนี้ฮะ อัศวินห้ามังกรอัศวินห้าเขาดูเบล เอส ดี แล้วก็แม็กเลส เอส ดี ครับ ถ้าเรามีมังลงสนามครับ ถ้าเรามีมังกรก่อเหล็กที่เป็นไซส์สองหรือสูงกว่าหนึ่งใบครับ ไซส์มันจะลดลงกลายเป็นไซส์ศูนย์ แล้วก็ skill ครับ เสียงสะท้อนแห่งห้าเขา เมื่อมันเข้าสู่สนามครับ สามารถหาการ์ดที่มีคำว่าห้าเขา จะเป็นมอนหรือ item ก็ได้จากกองขึ้นมือ ถ้าทำครับ เราจะเจ็บสองเลือด เพราะฉะนั้นถ้าเราทำโอ้ย โอ้ย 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 ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เพราะว่ามังกรเกาะเหล็กครับ ไซส์ศูนย์เจ็บสองเลือด จะได้เลือดคืนหนึ่งและได้ได้ gauge ได้เลือดและได้จั่ว แล้วก็หา แล้วหน่อยเราหาดรัมอยู่แล้ว แล้วก็เอาดรัมมาลงปั้ง ลงกลางไม่ได้ โอเค ปั้ง แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างบอร์ดจะเป็นประมาณนี้ส่วนใหญ่ ไซส์ศูนย์ ไซส์ศูนย์ ไซส์สามครับ เก่งมาก แม็กเลส ทำให้เราหาดรัมหาอาวุธ กลายเป็นว่า deck เราจะจะมีอาวุธ เท่ากับเรามีอาวุธแปดใบ มีดรัมแปดใบ ง่ายๆเลยฮะสี่ครับ ไซส์ตัว sup ของเราเนี่ยมันจะเป็น เอส ดี น่ารักน่ารักหมดเลยตามสไตล์ของผมอยู่แล้ว <laughs> น่ารักมาก่อน ไม่ใช่ มันเก่งด้วยแหละครับ ราชันมังกรห้าเขาดรัม เอส ดี ครับ อมนิลอด ไม่สามารถ call ช่องกลางได้ เป็นไซส์หนึ่ง เคาน์เตอร์ครับ เอาการ์ดหนึ่งใบยัด soul มังกร ยัด soul ของเราเอา top deck ยัด soul หนึ่งใบครับ ยัด soul มอนตัวไหนก็ได้หนึ่งใบ แล้วเราจะเจ็บเลือดหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอยู่ในสนาม เราก็จะสามารถเจ็บเลือดได้ คือพวกตัว sup ที่เป็น เอส ดี ส่วนใหญ่มันจะ ถ้าลงมันจะมี skill เจ็บทำให้เราเจ็บเลือดหมดเลย เพราะฉะนั้นมันจะเล่นง่ายขึ้นฮะ ใส่สามครับ ไอ้นี่สามารถลดไปเหลือสองเหลือสองเหลือสามประมาณนี้แต่ไม่ต้องใส่สี่ก็ได้ฮะ มันเยอะไปสี่ ใบนี้ฮะเจ้าปัญหา ไม่รู้จะไปหา ผมหาได้แค่นี้เหมือนกันนะ เมลัก เอส ดี มันแพงมากด้วย ไม่สามารถ call ช่องกลางได้ครับ ไซส์สองหกเอ้ยห้าพันสองคีหนึ่งพันครับ ถ้าเรามีมังกรเกาะเหล็กที่เป็นไซส์เดิมเป็นสองหรือสูงกว่าในสนามมันจะกลายเป็นไซส์ศูนย์ครับ เคาน์เตอร์ครับ เลือกมังกรเกาะเหล็กหนึ่งใบครับ การ์ดนั้นจะบวกพลังหนึ่งพันตูดหนึ่งพันและได้ penetrate จนจบ turn และจะเจ็บเลือดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราไปชี้ให้จิ้มให้ดำก็ได้ ดำมันก็จะยืนแปดพันเจ็ดพัน penetrate เพราะว่าอันนี้ไม่มี penetrate แล้วก็ได้เจ็บเลือดหนึ่งแล้วก็ยิง monster คู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็ได้เลือดคืนหนึ่งด้วย กูด จริงๆ ถ้าใส่สามใส่สี่ได้ก็หา ถ้าหาได้ก็ใส่ใส่เข้าไปเพิ่มเพิ่มเพิ่มก็ได้นะฮะ อ่ะเขาดอนครับเหมือนเดิม super sub ครับ เป็น Omni Lord ครับ ไซส์ศูนย์สี่พันหนึ่งพันหนึ่งคิเมื่อต้น attack phase ครับ ของผู้เล่นทุกคน ถ้ามันอยู่ใน drop สามารถเจ็บเลือดหนึ่ง และชุบเขาดอนมาได้ แล้วก็เมื่อ monster ในสนามถูกทำลายจะถูกทำลายครับ สามารถเอาเขาดอนไปตายแทนได้ เป็น super sub ของเราฮะยามฉุกเฉิน ไม่ติดมันผิด world เพราะฉะนั้นเราจะใส่ได้แค่หนึ่งใบเท่านั้น ดาบใหม่ครับ ดาบมังกรห้าเขาดากูเบลฟคออ่ะ equip cost ครับ เอามือหนึ่งใบยัด soul มัน จ่ายหนึ่ง gauge แล้วแล้วก็เจ็บหนึ่งเลือดครับ การ์ดนี้สามารถตีข้ามหัวมังกรเกาะเหล็กในช่องกลางได้ แล้วก็เมื่อเลือดเราเจ็บเลือดครับ เราจะได้หนึ่ง gauge แล้วก็จะได้หนึ่งเลือด และถ้าอยู่ใน turn ของเราอ่ามันจะ skill คล้ายๆกับฮักไค ถ้าอยู่ใน turn ของเราเราได้หนึ่งจั่วด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีฮักไคในสนามกับมีติดดาโกเบฟใบใหม่ เราจะได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือดหนึ่งจั่ว แล้วก็หนึ่ง gauge หนึ่งเลือดหนึ่งจั่วอีกครั้งหนึ่ง ฟาร์มมือกันสนุกสนานครับห้าพันสามขีนะฮะ ตามสไตล์ดาบของห้าเขา แล้วก็แน่นอนครับ ใบใหม่ ราชันเงาผู้ไม่หวั่นผู้ไม่หวั่นไหวมุคุโระหกพันตูดห้าพันสองคีไซส์สอง monster ครับ Omni Lord เก้าเขานั่นแหละฮะอ่าเราเราไม่ได้ใส่เรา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 จะไม่ call เขาอยู่แล้ว เราจะเป็น transform แทนจ่ายหนึ่ง gauge call cost ก็จ่ายหนึ่ง gauge เหมือนกัน เมื่อเริ่มต้น attack phase ของผู้เล่นทุกคนครับ เราสามารถ call monster ที่เป็น Omni Lord หรือ Dark Hero จากมือได้หนึ่งใบ โดยจ่าย call cost และมันจะกลายเป็นไซส์ศูนย์เพราะฉะนั้น มันจะสนุกสนานมาก ถ้าเรามีสองคนนี้อยู่ด้วยกัน เรียกเพื่อนเป็นไซส์ศูนย์คนหนึ่ง แล้วก็เรียกเพื่อนเป็นไซส์ศูนย์อีกคนหนึ่ง สนุกสนานกันทีเดียวครับ แต่ว่ามันจะ call ได้ Omni Lord นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าฮักไคหมดสิทธิ์นะฮะ มันจะ call ได้แค่เทนบุดรัมดรัม เอส ดี แล้วก็ตัวมันเอง แต่ว่า deck นี้ใส่มันตัวเดียวเพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ ก็ call ส่วนใหญ่ก็จะไว้ call เทนบุกับดรัมนั่นแหละฮะ กับดรัม เอส ดี และนี่ก็คือใบเจ้าปัญหาอีกหนึ่งใบครับ เวทมนต์ของฮักไคครับ Dragon Wisdom ปัญญาแห่งห้าเขา มันค่อนข้างจะหายากเหมือนกัน ถ้าไม่มีใบนี้มันค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรเลยครับ ถึงแม้เราจะเจ็บเลือดจากมอนรัวๆก็ตาม แต่ว่าใบนี้มันก็จะดีกว่า ไล่ได้เมื่อเรามี การ์ดที่มีคำว่าห้าเขาในชื่อครับ cast cost เจ็บหนึ่งเลือด เราจะได้ gauge จั่ว ถ้าได้ turn ละครั้ง เพราะฉะนั้นอย่างที่อย่างที่บอกครับ ถ้ามันมี ดาบอยู่ในสนาม แล้วก็มีฮักไคอยู่ในสนาม ฮักไคครับอยู่ไหนครับฮักไค เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็ไล่ เจ็บหนึ่งเลือดครับ ได้ gauge เลือด เอ้ยได้ gauge จั่ว แล้วก็ชี้ต่อครับ gauge เลือดจั่ว gauge เลือดจั่วครับ จั่วสามสาม gauge ไม่เจ็บเลือดด้วย เพราะได้เลือดคืนจากใบละครั้ง ก็จะได้เลือดหนึ่ง ได้เลือดคืนหนึ่งด้วย ไม่ใช่ไม่เจ็บอย่างเดียว ได้เลือดคืนอีกต่างหาก เก่งมาก เก่งจริงจริงๆสำคัญสำคัญมากๆใบหนึ่งฮะ อ่า อันนี้ผมใส่แค่สองพอ เพราะว่า deck เรามี Omni Lord ไม่เยอะนะฮะ การ ร้องประสานของราชันเขา สามารถมันเป็น Dragon World ก็จะก็จริง แต่ว่ามันสามารถใส่ได้ทุก flag นะครับ เพราะฉะนั้น flag อื่นมันก็จะไม่ได้ Omni Lord มันจะใส่ได้สี่ใบเหมือนกัน ถ้าเป็น อยากเล่น Omni Lord กับ อ่า อะไรล่ะ ตอนนี้มี dungeon แล้วก็ ฮีโร่ก็เล่นห้าเขาก็เล่น Omni Lord ได้ ดูการ์ดห้าใบบนสุดครับนำ Omni Lord ไม่เกินสองใบขึ้นมือ แล้วก็ Omni Lord ที่เหลือไปทิ้งลงช่อง drop ครับ แล้วก็พวกที่ไม่ใช่ Omni Lord ก็เก็บไว้ใต้กล่อง ใส่แค่สองใบพอ เพราะว่า Omni Lord เรามีอยู่แค่ เท่าไหร่เองล่ะ สี่ สอง หก เจ็ด แปดใบเอง เอามาเผื่อเผื่อหา ขึ้นมือก็ใช้ใช้ไป ใช้ใช้ไปเถอะ ถ้ามันขึ้นมือนะฮะ สองใบเอง ใบนี้ก็เก่งครับ เพราะว่าเราเล่นกับดรัมเป็นหลัก ดาบราชันมังกรสถานปัตตภี จ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็เจ็บหนึ่งเลือดครับ มันจะทำลายมอนคู่แข่งหนึ่งใบ และถ้ามีดำในสนามแล้วมันจะยิงเลือดคู่แข่งสองหน่วย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีดำในสนามดำใบใหม่ในสนาม เราจะเท่ากับว่าจะจ่ายหนึ่ง gauge เจ็บหนึ่งเลือด ยิงมอนหนึ่งใบ แล้วก็ยิงเลือดเขาสองใบ และดำอีกตัวหนึ่งก็จะได้เลือดคืนหนึ่ง แล้วก็ยิงคู่แข่งหนึ่งใบ เท่ากับยิงได้สองใบในครั้งเดียวครับ คือ very good ใบนี้ก็อยากให้หามาติดไว้ครับ ดาโกกัส อ่า จริงๆ ใบนี้แนะนำให้ใช้ใน turn คู่แข่ง ตอนที่ก่อนคู่แข่งเขาจะยิง ก่อนที่คู่แข่งเขาจะตีมาครับ แล้วก็ ไล่เลยครับ ใจแล้วเรามีดำในสนามนะ ให้ดีคือเราต้องมีดำในสนาม เจ็บหนึ่งเลือดครับ ได้เลือดคืนสาม แล้วก็ดำได้เลือดคืนหนึ่ง และยิง monster คู่แข่งหนึ่งใบ ใน turn คู่แข่งเอง Hand Trap ใบนี้ใส่สองพอครับดากูไบแสงแห่งห้าเขา เจ็บหนึ่งเลือด นำใบบนสุดเข้า gauge ครับแล้วก็หา monster ห้าเขาในชื่อการ์ดจาก drop ขึ้นมือหนึ่งใบ ใส่สองใบก็พอครับ ไม่ค่อยได้ใช้หรอกจริงๆ เพราะว่ามันค่อนข้างจะจั่วหนัก deck นี้บอกเลยว่าจั่วหนัก โล่ครับเราใส่โล่แปดใบพอ สมัยก่อนผมใส่โล่สิบสองใบตอนนี้คิดว่าไม่จำเป็นขนาดแล้ว เพราะว่าดรัมใบใหม่มันไม่ติด once per turn มันสามารถยิงแล้วก็เด้งเลือดได้รัวๆเลย Dragon Shield ครับโล่แห่งราชันมังกร อ่าไล่ได้เมื่อไม่มีไม่มีมอนคู่แข่งโจมตีมาไม่มีช่องไม่มี monster ช่องกลางครับ ยกเลิกการโจมตีแล้วเจ็บหนึ่งเลือด แล้วมันจะเล่นลิงก์กับพวกในสนามเราต่อครับ แน่นอนครับคลาสสิก โล่มังกรฟ้าสี่ เกียรติก็สำคัญนะจ๊ะ ไม้ตายครับ สัตว์ลับมังกรกิกะฮาวลิงคลัชเชอร์ ไล่ได้เมื่อเรามี monster หรือ buddy monster หรือ monster ที่มีคำว่าดรัมในชื่อการ์ดในสนามเราครับแล้วเราติดอาวุธ และ เราและคู่แข่งไม่มี monster ช่องกลางจ่ายสาม gauge ครับเลือกมอนหนึ่งใบแล้วก็ item หนึ่งใบของเรา ยิงคู่แข่งตามคีของมอนและ item เพราะฉะนั้นถ้าเรายืน ก็เราเราก็ชี้เทนบุฮะ <laughs> ขี้โกงจังชี้เทนบุแล้วก็ชี้ดากูเบลแล้วก็ยิงหกเลือดครับ หกเลือดนะ เพราะว่า deck นี้มันยืนดรัมข้างๆ เทนบุไม่ใช่เรื่องยากครับเพราะเราสามารถเสกให้มันกลายเป็นไซส์ศูนย์ได้ อย่าลืมว่าเราสามารถเสกเป็นไซส์ศูนย์ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลอง combo เล็กๆน้อยๆให้ดูนะฮะ combo ที่ ผมใช้ประจำประจำนั่นแหละ มาถึงครับแน่นอนครับ combo ทุก combo ของห้าเขาในตอนนี้ ส่วนใหญ่มันจะเริ่มที่ฮักคายครับ ฮักคายก่อนเลย ฮักคายโอ้โอ้ฮักคายละโอ้โอ้ชนแหลกเลยชนแหลกเลย ฮักคายแล้วครับเราสมมติเราไม่มีอะไรอื่นแล้วเรามีแค่ฮักคายอย่างเดียว เราจะเอายังไงดี แต่ว่าเรามีอ่าหกใบแล้วน่าจะมี แม็กเลสนะ แล้วก็แม็กเลส ลงมาครับกลายเป็นไซส์ศูนย์เจ็บสองเลือดหาอะไรดีครับ หาดรัมครับ ยังไงก็หาดรัมไว้ก่อนครับ เจ็บสองเลือดปุ๊บเราจะได้หนึ่ง gauge หนึ่งจั่ว เออหนึ่ง gauge หนึ่งเลือดในเล่น turn เราได้จั่วหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะโอ้เราจะ charge and draw มามันจะมีสอง gauge แล้วอ่ะมันจะมีสอง gauge อยู่แล้วเรา charge and draw เป็นสาม gauge แล้วลงฮักคายมาจะเหลือหนึ่ง gauge แล้วก็จะได้ gauge เลือดจั่วก็จะได้สอง gauge เพราะฉะนั้นเราสามารถ call ดรัม บิด buddy call ครับ แล้วเราก็ดูครับเราสามารถทำอะไรได้อีกครับ เราสามารถติดดาบได้ไหมถ้าเรามีดาบเราก็ติดไปอ๋อติดไม่ได้สิเราไม่มี gauge แล้วนี่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราขี้โกงถ้าเรามือเราขี้โกงขนาดนั้น เรามี wisdom ล่ะ เราก็จะได้หนึ่ง gauge เจ็บหนึ่งครับได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือด เอ้ยได้หนึ่ง gauge หนึ่งจัว ดำได้หนึ่งเลือดครับ แล้วก็ติดดาบได้แล้วครับ ดำได้หนึ่งเลือดคืนครับ เพราะว่าเจ็บหนึ่งเจ็บได้หนึ่งคืนก็ถ้าถ้ามีดำอยู่คือพวกเจ็บหนึ่งอ่ะเท่ากับไม่เจ็บเลยก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องบอกเขานะว่าเจ็บหนึ่งเลือดครับได้หนึ่งเลือดคืนครับ ตาม step นะครับมันก็จะแค่นี้เราก็ไล่ตีเลยสองคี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 หนึ่งคี สามคี ง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรมากมายซับซ้อน เจ็บเลือดแล้วอ่ะเธอคู่แข่งครับ อย่างที่บอกครับเราขี้โกงมือเรา ขี้โกงมาช่องเขาอยู่แล้ว ก่อนเขาจะตีมาครับ หรือไม่เขาตีมาแล้วสวนไปเลยเคาน์เตอร์ครับดากัวกัส ยิงตัวที่ตี <laughs> ได้เลือดคืนได้เลือดเธอคู่แข่งนะดากัวกัสครับเจ็บหนึ่งเลือดเพิ่มเลือดสามครับ skill ดำทำงานครับเจ็บหนึ่งเลือดได้เลือดคืนหนึ่งครับยิงมอนคู่แข่งหนึ่งใบ skill ฮักไคครับได้หนึ่ง gauge หนึ่งจั่วครับเอ้ยได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือดครับ skill ดาบครับได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือดครับ แต่ถ้ามันจะมันจะบันเทิงกว่าครับถ้าสมมติใบนี้มันเป็นเทนบุด้วย skill เทนบุด้วยครับยิงหมดทุกใบครับ หน้าหงายฮะหน้าสั่นหัวคอสั่นหน้าสั่นเลยครับ deck deck นี้มันหายากจริงๆคือไอ้เวทมนต์ Wisdom นี่แหละกับ กับจริงๆสำคัญจริงๆคือวิสดากู Wisdom สำคัญจริงๆ แล้วก็ไอ้จริงๆแม็กเลสถ้าไม่มีจริงๆก็ไม่ไม่ไม่มีจริงๆให้ตัวอื่นไปแทนก็ได้ฮะ ไม่ได้ อ่าแล้วก็ฮักคายที่สำคัญจริงๆคือ ดากู Wisdom กับฮักคายครับ ไอ้แม็กเลสลองลงมา ไม่ใช่ปัญหาหนักครับแม็กเลส แม็กเลสใส่ตัวอื่นแทนได้แต่ฮักคายกับดากู Wisdom เนี่ย สำคัญที่สุด แนะนำเลยครับว่า ถ้าถ้า เค เค เขาทำกล่องสี่สิบเก้าบาทห้าสิบเก้าบาทมาผมว่าน่าจะมีดากู Wisdom รีมาในนั้นเพราะว่ามันอยู่ในช่วง กล่องของหนึ่งร้อย H เอช บี ที น่าจะมีนะฮะไม่รู้เหมือนกันผมก็เดาเอาแต่ถ้าหาได้แนะนำครับสนุกมาก เก่งมาก ตั้งป้อมตีเจ็ด wave สบายๆไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องเล็กเลยครับเอ้ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ baby baby เลยฮะเจ็ด wave ของสายนี้ง่ายๆ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับต่อไปเราจะไปไรเทกันต่อ จริงๆในเทน่าจะเป็น deck เป็น deck profile deck profile ที่สองด้วยซ้ำแต่ว่า ด้วยความสนุกของห้าเขาแล้วก็ความอวยส่วนตัวของห้าเขา ห้าเขาเลยมาก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ